อืม ก็ ตื่นมาไลฟ์สด ก็ใกล้จะนอนแล้วแหละแต่ว่ารอไลฟ์สดอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยนอน มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง คือว่าอย่างนี้ ที่ไลฟ์ไปอ่ะ มีคนดูประมาณสัก ยี่สิบกว่าวิวได้ ก็ถือว่ามีคนแอบดูนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าใครดูบ้าง เพราะเช็คไม่ได้ ยอดมันก็แบบน้อยๆอ่ะ ไม่เยอะ ถามว่ามีคนสนใจไหม มีคนกดไลค์ให้อยู่ แต่ก็ไม่ได้แวะเข้าไปดูว่าใครกดอะไรเงี้ย เหมือนกับว่า เวลาไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้เช็คยอดหรอก เพราะว่าไลฟ์ผ่านๆอะไรเงี้ย แล้วก็ก๊อปเสร็จแล้วก็ไปลงใน YouTube อะไรเงี้ย อืม ก็คือคุยไปเรื่อย คุยไปเรื่อย จนกว่าจะง่วงนอนอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันมีเรื่องจะคุยว่าแบบ เออ ระหว่างฝรั่งกับคนไทย ชอบแบบไหน ก็ชอบทั้งสองแบบ ชอบ ชอบคนละแบบนะ แต่ว่าถ้าปากเหม็นน่ะ ถ้าเคยเจอฝรั่งปากเหม็น เคยเจอคนไทยปากเหม็น แทบอ้วก คือแบบ พอมีอะไรกันแล้วมันก็แบบ มันไม่โอเคอะ ถ้ามัน ถ้าเขาปากเหม็นน่ะ มันก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ แต่ก็เคยมีอะ เคยมี เคยมีประสบการณ์นะ จากที่ได้มาเป็นพันกว่าไม้ แต่ พันกว่าไม้นี่ก็คือแบบ ก็ได้เรื่อยๆนะ ก็ช่วงตั้งแต่วัยรุ่นอะไรเงี้ย ตั้งแต่อายุสิบห้าตั้งแต่เด็กๆอะ ตั้งแต่มีแฟนคนแรกแล้วใจแตกแล้วก็เลยแบบ ก็มีมาเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ปล่อยตัวมาเรื่อยๆ ไม่ได้แคร์ว่าแบบ เออ จะหล่อหรือไม่หล่ออะไรเงี้ย ก็ฝรั่งหรือไทยอะไรเงี้ย ก็แบบ ก็ได้มาเรื่อยๆ ถามว่าเป็นไงมั่ง มันก็ดีกว่าอยู่ว่างๆอะไรเงี้ย ก็ทำคะแนนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย ก็ฝึกไปเรื่อยๆ เผื่ออาจจะได้เก่งอะไรสักทางนึงที่มันแบบ บรรลุโสดาบันอะไรเงี้ย เก่งอะไรไปเลยสักอย่างนึงอะไรเงี้ย แล้วทำไมไม่ถ่าย OnlyFans ถามว่าพร้อมไหม ตอนนี้มันบอกเลยว่ามันไม่พร้อมมาก เข้าใจไหม เรื่องหุ่น เรื่องรูปทรง เรื่องรูปร่างหน้าตา แก่แดดอย่างนี้ใครมันจะมาดูใช่ไหม มันก็ต้องมีความพร้อม มันก็ต้องแบบ มันก็ต้องโชว์หุ่นนู่นนี่นั่นหลายอย่าง มันก็ต้อง คือมันต้องการการ support หลายอย่าง แต่มันก็คือแบบ ยังไม่เอา ยังไม่พร้อม เอาไว้มีโอกาสมากกว่านี้ เข้าใจปะ อืม ถามว่าอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันแบบ ก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่แล้วว่าแบบเออ อยู่อย่างเงี้ยมันโอเคไหมอะไรไหม เขาบอกก็อยู่ไปเถอะก็แบบ ไม่ต้องสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็แบบพึ่งพาตัวเองไปอะไรอย่างงี้หางานที่มันแบบ เราทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่กังวลเรื่องอนาคตมากๆเพราะว่าแบบ กังวลว่าแบบเออเราจะไม่มีทางออกเรื่องอนาคตตัวเองอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบไปปรึกษาผู้ใหญ่ใช่ไหมพอพอปรึกษาเสร็จปุ๊บ มันก็ไม่ได้คำปรึกษาอะไรหรอกเขาก็นั่งหัวเราะแล้วเขาก็นั่งมองหน้าแล้วก็แบบ ก็เฉยๆเงียบๆอะ เหมือนแบบ ไม่ได้ความรู้อะไรเลยอะไรเงี้ยไปปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาก็เฉยๆอะ เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะเขาก็แบบ เขาเหมือนเขาบอกว่าถ้าเราเก่งจริงอะก็ให้เราพึ่งพาตัวเองอะไรเงี้ย เข้าใจปะ อืมถ้าเราเก่งอะ เราต้องควรต้องพึ่งพาตัวเองอะไรเงี้ยไม่ควรจะแบบไปพึ่งคนอื่นคำปรึกษาเขาก็เหมือนกับว่าเขาบอกเป็นแบบเหมือนกับว่า ถ้าเราเก่งอะเราก็จะต้อง ดูแลตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้ ไม่ต้องพึ่ง ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอะไรเงี้ย แต่มันยังไงอะ ก็เท่ากับกูแบบ ต้องแบบ ต้องสตรองต้องแบบ ต้องแบบ เอาเอาชนะตัวเองเหมือนแบบเออต้องพึ่งตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ไหม แล้วคน support อะมันไม่เกี่ยวด้วยเหรอ มันต้องเกี่ยวไหมเพราะว่าจะทำธุรกิจหรือว่าจะทำงานทำอะไรเนี่ยถ้ามันมีคน support มันจะโอเคมากกว่าไหม มันจะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าไหมเข้าใจไหมเข้าใจตรงกันไหม อืม แล้วถามว่าพึ่งตัวเองแล้วมันจะไปได้สักกี่น้ำ ถ้า ถ้าไม่เท่ากับคน support แล้วถามว่าใครจะ support มันไม่มีหรอก ขนาดตัวฉันเองเนี่ยก็ยังไม่มีเลย เธออยู่ด้วยตัวเองมาตลอดแล้วตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือแบบเป็นตัวของตัวเองแบบนี้มาตั้งนานแล้วแล้วก็แบบ ไม่คาดหวังที่จะพึ่งพาใครอะคือแบบ เอาเถอะมันก็ต้องมีช่องทางให้เราทำงานอะไรสักเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีเพราะว่าเข้าใจไหมคือเหมือนกับว่า ถ้าเราแบบเออ เหมือนกับมีเพื่อนมีอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบประสบความสำเร็จอะ ส่วนใหญ่เขาก็เริ่มต้นจาก การ ลองผิดลองถูกพึ่งพาตัวเอง แล้วก็ เข้าใจไหมว่าคือแบบ มัน มันก็ เออนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนน่ะเขาบอกไว้อะใน ใน ธรรมะน่ะ อืม อีไม่ได้นับถือพุทธแต่ก็คือแบบก็คือเคยอ่านเจออะไรเงี้ยเคยได้ยินอยู่บ้าง เหมือนพ่อเขาเขาสอนมาอย่างนี้ว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะไรเงี้ย เขาก็ไม่ได้สอนอะไรเราเยอะหรอกเขาก็แค่พูดคำนี้ขึ้นมาแล้วก็เราก็เลยแบบว่า เออก็เข้าใจก็เราเข้าใจหลักตรงนี้ว่าแบบเออถ้าเราไม่มีคนช่วยอะไรเงี้ยเราก็ต้องพึ่งตัวเองอะไรเงี้ยก็ถูก สุดท้ายแล้วชีวิตเราก็ต้องพึ่งพาตัวเราเองอะไรเงี้ยมันไม่มีฟ้าสวรรค์ที่ไหนมันจะมาช่วยเราอะไรเงี้ยคนแบบ ส่วนใหญ่ก็ต้องพึ่งพาตัวเองทั้งนั้นอะไรเงี้ยเดินก็ต้องเดินด้วยใจขาตัวเองอะไรเงี้ย จะไปเดินด้วยขาตัวคนอื่นได้ยังไงใช่ไหมหายใจก็ต้องหายใจด้วยจมูกเราเองอะไรเงี้ย จะไปหายใจจากจมูกคนอื่นก็ไม่ได้จะไปแบบ ว่ายน้ำแล้วแบบเออจมน้ำตายขึ้นมา แล้วแบบ ตัวเองไม่หายใจจะไปยืมจมูกคนอื่นหายใจก็ไม่ได้นะ มันก็ต้องหายใจด้วยตัวเราเองเข้าใจปะ เออก็ประมาณนี้แหละ ถามว่ามันโอเคไหม มันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่เหมือนกับว่า คำสอนที่เขาให้เหมือนกับ เขาจะให้เราพึ่งตัวเราเองตลอด มันก็ต้องเก่งจริงนะมันถึงจะแบบ มันถึงจะแบบมันจะถึงจะโอเคอะ บางทีมันก็ไม่ได้โอเคเสมอไปนะแบบการใช้ชีวิตอะบางทีมันก็เหมือนกับว่ามันเหมือนกันเป็นการลองผิดลองถูกอะ แล้วมันก็แบบ บางทีมันก็ไปทางที่ผิด มาแล้วแล้วก็แบบจะกลับมาในทางที่ถูกต้องมันก็แบบ มันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่าเราเดินไปผิดทางแล้วอะไรเงี้ยเราเดินไปอีกทางหนึ่งแล้วก็มันก็แบบ มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ว่าแบบเออจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ย พออีกทางหนึ่งมันเหมือนกับว่า มันไม่ใช่ทางที่เหมือนกับว่าคนมันจะประสบความสำเร็จได้จากการปฏิบัติตัวอย่างนี้ทำอย่างนี้ นะอะไรนะอะไรเงี้ย แต่มันก็แบบ มันก็สอนเราว่าเออเราควรจะทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กูก็เลยแบบเออ เอาวะ ก็ลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรใช่ไหมล่ะ อืมก็ต้องลองดู จะทำอะไรก็ต้องลองลองผิดลองถูกก่อน มันก็ต้องหาทางออกให้ได้อะอืม โอเคนะ เท่านี้แหละคืนนี้ก็คือตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนจ้ะ พึ่งพาตัวเองดีที่สุด